คุณผู้ชมครับไปติดตามเรื่องราวของเฌอเอมกันหน่อยนะฮะรองอันดับ1 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 นั่นเองนะฮะมีรีวิวมงกุฎออกมาอีกแล้วเนี่ยสำหรับเฌอเอมนั่นเองถ้าใครจำได้ก่อนหน้านี้ในช่วงที่เฌอเอมเนี่ยมงมิสแกรนด์ขอนแก่นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็มีการออกมารีวิวมงกุฎเหมือนกันนะซึ่งไม่รู้ว่ามงกุฎใหญ่หรือว่าศีรษะเฌอเอมเล็กตอนนั้นเนี่ยฮะใส่มงกุฎมิสแกรนด์ขอนแก่นปุ๊บเนี่ยไหลลงมาที่คอเลยนะฮะจนเป็นมีมเกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชมมีเฌอเอมทำได้คนเดียวเลยสำหรับการใส่มงกุฎแล้วไหลลงมาที่คอนั่นเองนะฮะอันนี้เนี่ยหลายคนก็เอ็นดูนะสำหรับเฌอเอมที่ใส่มงกุฎมิสแกรนด์ขอนแก่นแล้วมันไม่อยู่บนศีรษะนะคุณผู้ชมมันไหลลงมาที่คอเลยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าช่วงนั้นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเฌอเอมก็ได้กระแสไปแบบเต็มๆเลยสำหรับมีมนะฮะใส่มงกุฎไม่อยู่บนศีรษะแต่ไหลลงมาอยู่ที่คอนั่นเองล่าสุดเนี่ยเฌอเอมเองก็ได้มีการออกมารีวิวมงกุฎรองอันดับ1มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 รอบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป๊ะจึ้งปังอลังการนั่นเองนะฮะไม่ไหลลงคอพอดีกับศีรษะเป๊ะเลยนะและที่สำคัญเนี่ยเฌอเอมยังบอกว่าชอบมากๆมันใช่เลยนะครับคุณผู้ชมไปดูรีวิวเปรียบเทียบกันหน่อยฮะมีมก่อนหน้านี้มิสแกรนด์ขอนแก่นกับล่าสุดนี้รองอันดับ1มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 ครับเปรียบเทียบมงกุฎกันครับคุณผู้ชม
รีวิวมงกุฎใหม่ ใส่แล้วจะลงหัวหรือจะลงคอ แนะพอดีละ เพราะว่านี่คือมงกุฎรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ นี่นะจ๊ะสำหรับหลายคนที่บอกว่าให้รีวิวมงกุฎให้หน่อยนะคะ น้องมงหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเอ็มจะเอาไปสลักชื่อจะได้ไม่สลับกับเพื่อนนะคะ น้องก็จะมีความอวกาศ มีความ Star is Born เบาๆ มีดาวกระจุงกระจิงตรงนี้ด้วย แล้วก็สีน่ารักมากๆเลยนะคะ หนูแอบแซวว่านี่คือมงซินเซียนะ เพราะว่าเหมือนมาก เหมาะกับเอมมากๆเลยนะคะ อันนี้แล้วก็ที่สำคัญพอดีหัว ไม่หลุดไม่ไหลใส่แล้วแบบว่า มันใช่อ่ะ มัน love อ่ะ
โอ๊ยแต่มาตอนนี้มันที่มวยผมมันเกี่ยวมวยผมเองมากน่ารำคาญเดี๋ยวก่อนนะ คือพระธาตุจะทำแบบนี้กับเราไม่ได้ดีวะ แป๊บหนึ่ง เอาออกได้เอาออกก่อนละกันเดี๋ยวมันจะเอาฮาเกินไปมา ได้อยู่แล้วมันเข้าได้มันก็ออกได้ เอาออกได้ มันเข้าออกมาเป็น10 รอบแล้ววันนี้เอ็มเล่นอย่างเงี้ยทั้งวันเลยอะ เอาใหม่นี่มันจะมีคือมงกุฎขอนแก่นต้องดูดีๆคือต้องหา KPS เพราะถ้าดูจีจี้จะใส่ผิดนะคะคือจีจี้จะมี4ตัวอันนี้คือ ไม่มันต้องเริ่มจากวนด้านนี้เอาใหม่เอ้ยไม่วนด้านนี้ถูกละ นี่คือจีจี้1อันนี้คือจีจี้2อันนี้คือจีจี้3นี่ เห็นไหมเห็นไหมน่ารักปะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นใช่ แล้วก็ด้านนี้นะคะอันนี้ก็ยังเป็นทรงพระธาตุขอนแก่นเหมือนกันนะแล้วก็รอบๆจะเป็นดอกคูณนะคะดอกไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นใช่จีจี้ลูก จีจี้วิ่งไปกัด เหมาะกับเอมมาก คือตอนนี้ได้ข่าวว่าพีดีกำลังหาวิธีทำมงกุฎอันเล็กๆ หรือทำให้อันเนี้ยมันเล็กอยู่ ซึ่งหนูไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนใหญ่มากจริงๆอะค่ะ เพราะว่ามันใหญ่แบบ มันใหญ่กว่าหัวของทุกคนที่หนูเคยเจอ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เป็นคนขอนแก่นมาเรามาเมาเรื่องขอนแก่นอะไรวะ คือรู้ไหมว่าเหตุผลที่หนูใส่ไม่ได้คืออะไร ถ้าสมมติหนูไม่ใส่เข้าไปที่คออะค่ะ แล้วหนูไม่ทำฟาร่าแบบติด hairpiece 8ชั้นอะถ้าหนูวางอะมันจะเสียบกิฟได้แค่ตรงเนี้ย เพราะว่าตรงเนี้ยมันอยู่ตรงคอเองอะทุกคน เหมือนมันแบบมันอยู่ที่คอแล้วอะมันอยู่ตรงเนื้อแล้วอะแล้วมันก็เนี่ยวางไม่ได้ เหมือนนิ้วมันใส่ได้อะ เออ มันจะคล้ายๆแบบมงกุฎของปอยนครพนมอะที่มันเหลือ แต่ของเอมันเหมือนแบบ มันเป็นทรงที่เหมือนกับแบบมันยังปักเข้าไปไม่ได้อะค่ะ ก็เลยแบบต้องถือ ถ้าไม่ถือ ถ้าไม่ใส่ที่คอนะคะ คือต้องทำฟาร่าใหญ่แล้วติด แต่ถ้าใส่กับทรงผมแบบ casual luxury นะคะ ก็จะต้องเกรงคอ ฝากด้อมกระจายข่าวด้วยนะคะ ถ้าเห็นโพสต์ไหนที่แบบเชอเอมทำไมไม่ค่อยเอียงหน้าเลยแบบยืนตรงตลอดโพสต์แบบ คือคอมันเกรงกีเดสมากเลยค่ะ มันแบบ ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ข้างๆหัวนะ มันอยู่แค่ข้างหน้ากับหลังคอเอมมันกำลังยันกันไว้ มันกำลังยันกันไว้ทุกคน เวลาไหว้สปอนทีก็คือต้องแบบ สวัสดีค่ะ <laughs> ต้องเอามันลงมาก่อน เออ ใช้มงใหญ่อยู่ที่ราคามงใหญ่ที่แบบมงใหญ่ที่แปลว่าใหญ่อะ